ในที่สุด Qualcomm ก็เปิดตัวชิปรุ่นกลางสำหรับโทรศัพท์มือถือตัวใหม่นะครับ นี่คือ Snapdragon 782G นะครับ การมาของชิปตัวนี้อาจจะเป็นสัญญาณบอกว่าปัญหาชิป shortage ได้คลี่คลายลงแล้ว ที่ผ่านมานะครับ ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะครับ นอกจากโควิดโรคระบาดร้ายแรงมันทำให้ระบบเศรษฐกิจมันวุ่นวายไปแล้วเนี่ย ในวงการเซมิคอนดักเตอร์ยังมีปัญหาเรื่องชิป shortage ด้วยนะครับ นั่นก็คือไม่สามารถผลิตชิปออกมาได้นะครับ หรือว่ามีคิวงานล้นเกิน จนกระทั่งต้องไปผลิตชิปรุ่นบนๆรุ่น top ๆแล้วไม่สามารถผลิตชิปรุ่นล่างๆ หรือรุ่นกลางๆออกมาได้เลยนะครับ ตัวค่ายมือถือเองหรือ ผู้ผลิตชิปก็ฝืดกันไปพอๆกันนะครับ พอผู้ผลิตชิปผลิตชิปออกมาไม่ได้ ไม่มีชิปส่งให้ ค่ายมือถือก็ไม่มีมือถือรุ่นใหม่ๆออกมาก็ใช้สเปคเดิมๆ ชิปเซ็ตเดิมๆนะครับ คนรีวิวก็ลำบากใจ <laughs> อันนี้พูดจากใจนะฮะ บางทีโอ้โหชิปใช้กันข้ามปีอะนะ เราจะบอกว่าโอ้โหชิปตัวนี้ใหม่ล่าสุดเราก็พูดไม่ได้นะครับ เราก็ลำบากใจนิดนึงนะครับ แต่เราก็พยายามช่วยเขาอยู่นะครับ ยกตัวอย่างอย่างชิปรุ่นกลางของ Snapdragon นะครับ อย่างเช่นซีรีส์7อ่ะเอาตัวที่ก่อนหน้านี้นะ นั่นก็คือ Snapdragon 778 Plus ใช่ไหมตัวเนี้ย Snapdragon 778 Plus ตัวเนี้ยออกเดือนพฤษภาคมปี 2021 แล้วก็แทบจะมีมือถือแค่ไม่กี่รุ่น ไม่กี่ยี่ห้อที่ได้ 778 มาใส่แล้วทำขาย นะครับ ผมรีวิวมาเนี่ยผมยังแทบไม่ค่อยเจอเลยนะฮะ ก็มีอยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อ คือมี 778 จริง แต่ก็ไม่มีของขาย แล้วสุดท้ายผ่านมาปีกว่าๆ จนถึงตอนนี้ปลายปี 2022 แล้ว เพิ่งจะมีชิปตัวใหม่ออกมา ในตระกูล 7 ด้วยกันนะครับ ที่ Qualcomm เพิ่งเปิดตัวไปนี้นะครับ นี่คือ Snapdragon 782G โอ้โห การมาของชิปตัวนี้เนี่ย มันเหมือนจะเป็นสัญญาณบอกนิดๆว่า เอ๊ะ ปัญหาการขาดแคลนชิปหรือว่าชิป shortage เนี่ย มันเริ่มคลี่คลายหรือยัง เราต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับ ในรายละเอียดลงไปลึกๆว่า แต่ละโรงงานเนี่ยเขาผลิตกันคล่องตัวแล้วแค่ไหนนะครับ อันนี้เราก็ได้แต่เดาไป แต่เรามาดูสเปคของ Snapdragon 782G กันดีกว่านะครับ เป็นชิประดับ 6 นาโนเมตรนะครับ ใช้แกนประมวลผล Kryo 670 8 แกนนะครับ แล้วก็มี GPU เป็น Adreno 642L นะครับ ไส้ในนะฮะ โครงสร้างสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับ 778 เลย โดยที่ตัวแกนหลักนะครับ ที่เป็นแกนแบบความเร็วสูงสุด ตัวนี้นะครับจะเป็น Cortex A78 เพิ่ม speed clock ขึ้นมาเป็น 2.7 กิกะเฮิรตซ์ ต่อมาเป็นแกนแม่ทัพครับ แกนแม่ทัพมี 3 แกนด้วยกัน เป็น ARM Cortex A78 เหมือนกันนะครับ 3 แกนนี้จะรันที่ 2.2 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็แกนเสมียนนะครับ แกนเสมียนนี่วิ่งกัน 1.9 กิกะเฮิรตซ์4แกน โครงสร้างคล้ายๆเดิม แต่เพิ่ม speed clock เข้าไปนะครับ ทำให้ CPU ตัว 782G ตัวนี้เร็วขึ้น 5% GPU กราฟิกดีขึ้น 10% นะแล้วก็ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆมาด้วย เป็นการอัปเดตชิปไปในตัวนะฮะ อย่าง 782G เนี่ยจะรองรับ Quick Charge 4 plus นะฮะไม่ใช่ Quick Charge 4 เฉยๆ แต่มี 4 plus จริงๆ ตอนนี้ Quick Charge ไปถึง 5 แล้ว แต่เนื่องจากตัวนี้เป็นชิปรุ่นกลาง เพราะฉะนั้นชิปรุ่นกลางจะยังไม่ได้ตัว Quick Charge แบบสูงสุด ก็จะดึงไว้นิดนึงเป็น 4 plus นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการรองรับกล้องความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล เพราะว่าชิปตัวเซนเซอร์ 200 ล้านเนี่ยน่าจะราคาถูกลง อาจจะเป็นไปได้ว่ามือถือในระดับกลางบนนะครับ รุ่นที่มีหมื่นกว่าบาทไปจนถึงหมื่นปลาย อาจจะได้กล้องระดับ 200 ล้านพิกเซล ก็ต้องทำชิปมารองรับเอาไว้นะครับ ตัวโมเด็ม 5G ก็จะเป็นโมเด็มแบบ Snapdragon X53 ซึ่งตัวนี้ก็มีรองรับทั้ง Sub 6 แล้วก็คลื่น Millimeter Wave นะครับ มีเทคโนโลยีอย่าง Fast Connect 6007 นะครับทำให้การเชื่อมต่อนะฮะหรือว่าการ swap เสานะฮะของ 5G รวมไปถึงการดึงสัญญาณ beamforming จาก Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 ได้ bandwidth สูงสุด 2.9 กิกะบิต per sec นะครับ ก็มี Fast Connect จะทำให้การเชื่อมต่อนั้นมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยบลูทูธ 5.2 แหม 5.3 มาแล้วน่าจะให้นะ <laughs> รอดูครับว่า Snapdragon 782G ตัวนี้นะครับ สักประมาณต้นต้นปีเดี๋ยวก็มีแบรนด์ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ ใส่มาในรุ่นกลางบน ตั้งแต่หมื่นกว่าบาทไปจนถึงหมื่นปลาย หรือไปจนถึง 20,000 ต้นได้นะครับ รอดูว่ารุ่นไหนจะใช้ชิปตัวนี้กันบ้าง แล้วถ้าได้มารีวิว เรามาดูประสิทธิภาพกันอีกทีหนึ่ง
ล้ำหน้าโชว์